โรงเรียนพิทักษ์ธรรม ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาที่เงียบสงบ ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองหลวง อาคารเก่าแก่ที่ก่อด้วยอิฐแดง และหลังคากระเบื้องสีเข้ม ดูขรึมและสง่างามภายใต้แสงอาทิตย์ยามบ่าย ทว่าเมื่อยามค่ำคืนมาเยือน กลับมีความรู้สึกบางอย่างแผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ ราวกับว่ากำแพงทุกด้านซ่อนเร้นเรื่องราวที่ไม่อาจเอ่ยถึงเอาไว้ ผม กวิน เด็กนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอพักนี้เมื่อไม่กี่วันก่อน รู้สึกได้ถึงความหนักอึ้งในอากาศ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้ามาในหอพักเก่าแก่ ที่เคยเป็นเรือนนอนของนักเรียนมาหลายรุ่นหลายสมัย เพื่อนร่วมห้องของผมชื่อวิน เป็นเด็กหนุ่มที่ร่าเริงและชอบแหย่เล่น เขามักจะหัวเราะกลบเกลื่อนทุกครั้งที่ผมพูดถึงความรู้สึกแปลกๆที่สัมผัสได้ แต่บางครั้งในดวงตาของเขาก็มีความระแวงแฝงอยู่เช่นกัน คืนแรกที่ผมพักที่นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง หลังจากการซ้อมกีฬาตอนเย็นและการอ่านหนังสือเตรียมสอบ วินและผมก็กลับมาที่ห้อง สองเตียงเรียบง่าย วางอยู่ชิดผนัง มีตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆ และโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆ ห้องมืดสนิทหลังไฟดวงสุดท้ายของหอดับลง ผมนอนพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่ขยับตัว ไม่รู้ทำไม แต่คืนนั้นผมรู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลย ความเงียบของหอดังอื้ออึงอยู่ในโสตประสาท เป็นความเงียบที่หนักหน่วง ราวกับกำลังมีใครจ้องมองอยู่จากมุมมืด พลัน สายลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านหน้าต่างที่ปิดสนิทเข้ามาในห้อง ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว และในความเงียบนั้น ผมได้ยินเสียงบางอย่าง มันเป็นเสียงแผ่วเบา คล้ายเสียงผีปาก เสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อยและคุ้นเคยอย่างประหลาด ราวกับเป็นทำนองเพลงกล่อมเด็กที่ถูกลืมเลือนไปแล้ว ผมค่อยๆลืมตาขึ้นในความมืด ดวงตาพยายามปรับให้เข้ากับแสงจันทร์ที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผมเอื้อมือไปเขย่าตัววินที่นอนกรนอยู่ข้างๆ วิน วิน เสียงอะไรน่ะ ผมกระซิบ วินพลิกตัวไปมาอย่างงัวเงีย ก่อนจะบ่นอุบิบว่าผมคงฝันไปแล้วก็หลับต่อ ผมไม่กล้าหลับตาอีกเลยจนกระทั่งรุ่งเช้า แสงแรกของวันสาดส่องเข้ามาในห้อง ขับไล่ความมืดมิดและความหวาดกลัวออกไปชั่วขณะ แต่ความรู้สึกประหลาดนั้นยังคงติดค้างอยู่ในใจ วันต่อๆมาเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มถี่ขึ้น ผมมักจะรู้สึกเหมือนมีใครเดินผ่านหน้าต่างห้องในยามดึก ทั้งที่หน้าต่างหันออกไปยังกำแพงด้านนอกที่ไม่มีทางเดิน หรือบางครั้งเมื่อเดินผ่านห้องน้ำรวมช่วงดึกๆ ก็จะได้กลิ่นดอกมะลิจางๆลอยมา แม้ว่าจะไม่มีต้นมะลิปลูกอยู่ใกล้บริเวณนั้นเลยแม้แต่น้อย พวกเราเด็กนักเรียนจะถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกจากห้องหลัง4 ทุ่ม ยกเว้นกรณีฉุกเฉินจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางคนแอบลักลอบลงไปเล่นเกม หรือหาของกินที่โรงอาหารใต้หอพัก ผมเองก็เคยถูกวินชวนไปบ่อยๆ แต่ความรู้สึกไม่สบายใจทำให้ผมปฏิเสธทุกครั้ง วินมักจะบอกว่าผมคิดมากไปเอง แต่วันหนึ่งวินเองก็เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป เขากลับมาที่ห้องในตอนเช้าด้วยสีหน้าซีดเผือด บอกว่าเมื่อคืนขณะที่เขากำลังเดินกลับจากโรงอาหาร เขารู้สึกเหมือนมีใครเดินตามมาข้างหลัง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นทุกครั้งที่เขาเรยก้าวไป แต่เมื่อหันกลับไปมองก็ไม่พบใคร เขาเดินเร็วขึ้น และเสียงฝีเท้าเบาๆนั้นก็เร่งตามมาติดๆ วินบอกว่าเขาวิ่งสุดชีวิตกลับมาที่ห้อง และไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองอีก เรื่องราวแปลกๆ เริ่มแพร่สะพัดไปในหมู่นักเรียน เสียงกระซิบกระซาบเกี่ยวกับหอพักเก่าแก่แห่งนี้เป็นที่โจษจันกัน เด็กบางคนเล่าว่าเห็นเงาดำๆแวบหายไปในมุมมืด บางคนได้ยินเสียงสะอื้นไห้แผ่วเบามาจากห้องน้ำรวมในช่วงกลางดึก ครูเวรที่ประจำหอพัก คุณครูวรรุตซึ่งเป็นครูฝึกสอนหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาใหม่ พยายามปลอบใจและบอกให้พวกเราอย่าคิดมาก แต่แม้แต่ครูวรรุตเองก็ดูเหมือนจะมีท่าทีประมาทเล็กน้อยเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ห้องศิลปะเก่าที่อยู่ปลายสุดของอาคารเรียนเป็นอีกที่หนึ่งที่ถูกพูดถึง ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้ห้องนั้นหลังเลิกเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามค่ำคืน แต่ฟ้าเพื่อนร่วมห้องของปอนที่เป็นเด็กนักเรียนขี้กลัวคนหนึ่ง เล่าให้ฟังว่า คืนหนึ่ง เธอแอบลงไปเข้าห้องน้ำ เธอเห็นแสงไฟสลัวสลัวหลอดออกมาจากหน้าต่างห้องศิลปะ เธอสาบานว่าเห็นเงาคนกำลังยืนอยู่หน้ากระดานวาดรูป เงานั้นดูผอมบางและมีผมยาวสยาย ฝาบอกว่าเธอกรีดร้องออกมาในใจ แล้วรีบวิ่งกลับห้องโดยไม่คิดชีวิต ผมกับวินเริ่มจริงจังกับเรื่องนี้มากขึ้น เราสองคนเริ่มสืบหาข้อมูลจากรุ่นพี่ที่อยู่มานานแล้ว รุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่นบ ซึ่งเป็นนักเรียนมัธยมปลายปีสุดท้าย เล่าให้เราฟังว่า ห้องศิลปะเก่านั้นเป็นที่ที่เคยเกิดเรื่องเศร้าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อเมษา เธอเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะมาก แต่เธอกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากห้องศิลปะแห่งนี้เมื่อช่วงใกล้สอบปลายภาค
เงาร่างนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม เหมือนไม่เคยขยับไปไหนเลยแม้แต่น้อย มันผิดปกติมากๆ ที่คนคนหนึ่งจะยืนนิ่งสนิทได้ขนาดนั้น ฉันตัดสินใจที่จะลองเรียกดู เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันพูดออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เงาตะคุ่มๆนั้นยังคงยืนนิ่งเงียบ ฉันรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เมื่อสังเกตเห็นว่าเงาที่ว่านั้นไม่มีร่มเงาที่ตกกระทบบนพื้นเหมือนคนทั่วไป และรูปร่างของมันก็ดูจางๆ เมื่อมองในความมืดที่สลัวนั้น ฉันตัดสินใจที่จะไม่รอช้า ฉันรีบก้าวเท้าเดินกลับห้องอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หัวใจเต้นรัวแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอกตลอดทางกลับห้อง ฉันไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเล่าเรื่องนี้ให้ป๊อป ต้า และพีซฟัง แต่ป๊อปก็ยังคงแสดงท่าทีที่ไม่เชื่อเรื่องผี เขาบอกว่าฉันคงจะเห็นเงาของตัวเองสะท้อนกับกระจก หรือเห็นภาพหลอนไปเองเพราะความง่วง โรงเรียนประจำก็แบบนี้แหละ มักจะมีเรื่องเล่าแปลกๆมาคู่กันเสมอ อย่าไปใส่ใจมากเลย เขากล่าว ต้าที่มักจะขี้กลัว ก็แสดงสีหน้าหวาดวิตก เขานั่งเงียบไม่พูดอะไร ส่วนพีทที่ปกติจะสงบนิ่ง กลับแสดงความสนใจอย่างผิดปกติ เขามองฉันด้วยแววตาครุ่นคิด นายแน่ใจนะว่าเห็นจริง ๆ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่ผิดแปลกไปจากปกติ แน่ใจสิ มันยืนนิ่งอยู่แบบนั้นเลยนะ ไม่เหมือนคนเลย ฉันยืนยัน แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ในห้อง 404 ของเราอยู่บ่อยๆ มักจะมีเสียงก๊อกแกกที่ดังมาจากมุมห้องในตอนกลางคืน บางครั้งก็เป็นเสียงเหมือนมีอะไรตกกระทบพื้นเบาๆ แต่เมื่อพวกเราลุกขึ้นไปดูก็ไม่พบอะไรเลยแม้แต่น้อย บางครั้งเราก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคน เดินลากเท้าไปตามทางเดินหน้าห้องของเรา พอออกไปดูก็ไม่เจอใครเลย แต่ความรู้สึกเย็นเยือกๆที่ลอยวนอยู่ในอากาศ มันบ่งบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเพิ่งเดินผ่านไป ต้าเริ่มนอนไม่หลับ เขากลายเป็นคนขี้กลัวอย่างเห็นได้ชัด บางครั้งเขาก็จะผวาตื่นกลางดึก แล้วพูดพึมพำกับตัวเองว่า มีคนมองอยู่ หรือไม่ก็ใครอยู่ที่นั่นทำให้พวกเราทุกคนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจไปตามๆกัน ส่วนพีทเขายังคงเงียบขรึมเหมือนเดิม แต่ฉันเห็นว่าเขามักจะจ้องมองไปที่มุมห้องของเรานานๆ ด้วยแววตาที่ยากจะเข้าใจ คืนหนึ่ง เป็นคืนวันศุกร์ซึ่งเป็นคืนที่เราสามารถนอนดึกได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเรียน ฉัน ป๊อป และต้ากำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่ ส่วนพีทยังคงนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเตียงของเขาอยู่เหมือนปกติ ทันใดนั้น ไฟในห้องของเราก็กระพริบสองสามครั้ง แล้วก็ดับไปทันที ห้องของเราตกอยู่ในความมืดมิด ไฟฉุกเฉินบนเพดานค่อยๆ สว่างขึ้นมาทีละดวง เผยให้เห็นความมืดสลัวที่น่าขนลุก ไฟดับอีกแล้วเหรอ ปอบบ่นด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด เขากดมือถือดูหน้าจอ เฮ้ย โรงเรียนไฟดับทั้งตึกเลยว่ะ ไม่จริงน่า นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ตาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เขามักจะกลัวความมืดเป็นที่สุด ใจเย็นๆน่า เดี๋ยวไฟก็มา ฉันพยายามปลอบใจเพื่อน ขณะที่พวกเรานั่งรอให้ไฟกลับมาเป็นปกติ ในความมืดนั้น ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองเราอยู่ มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ฉันรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆ ที่ลอยมาแตะที่ต้นคอเบาๆ จนฉันต้องหันไปมอง แต่ก็ไม่พบอะไรเลย พีทที่เงียบมาตลอดก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่แฝงด้วยความรู้สึกบางอย่าง มันไม่ใช่แค่ไฟดับหรอก เขากล่าว มันกำลังพยายามจะบอกอะไรเราบางอย่าง บอกอะไร ตาถามด้วยน้ำเสียงหวาดหวาดๆฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ทันใดนั้นเอง หนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของฉัน ก็หล่นลงบนพื้นเสียงดัง ตุ้ม พวกเราทั้งสามคนสะดุ้งสุดตัว แล้วมองไปที่หนังสือที่หล่นลงบนพื้นอย่างพร้อมเพรียงกัน เฮ้ย อะไรวะ ปอบถามเสียงหลง ใครมาแกล้งอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครแกล้งหรอก พีทกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสนิท มันกำลังจะแสดงตัวให้เราเห็นแล้ว เมื่อสิ้นเสียงของพีท ประตูห้องของเราก็ค่อยๆเปิดออกช้าๆ อย่างไร้เรี่ยวแรง ความเย็นเยือกพัดเข้ามาในห้องจนพวกเราทุกคนขนลุกซู่ไปทั้งตัว ฉันมองออกไปนอกห้อง พบเพียงความมืดและทางเดินที่ไร้ผู้คน ในความมืดสลัวนั้น ฉันมองเห็นเงาร่างผอมสูงที่ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าห้องอีกครั้ง มันยืนอยู่ที่เดิมเหมือนกับคืนก่อนๆ แต่คราวนี้มันไม่ได้อยู่ไกลๆ มันยืนอยู่ตรงหน้าห้อง 404 ของเราเลยทีเดียว ในที่สุดเราก็ได้รู้ว่าห้อง 404 นี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสะเทือนใจซ่อนอยู่ พีทเป็นคนขุดคุ้ยหาข้อมูล และเขาก็เจอเรื่องราวทั้งหมดจนได้ ผ่านการค้นคว้าหนังสือเก่าๆ และเอกสารเก่าเก็บในห้องสมุดเก่าของโรงเรียน ที่ปกติแล้วไม่ค่อยมีใครเข้าไปใช้สักเท่าไหร่ เมื่อหลายสิบปีก่อน ห้อง 404 นี้เคยเป็นห้องพักของนักเรียนคนหนึ่งชื่อสมชาย พีทเล่าให้เราฟังด้วยน้ำเสียงจริงจัง ในคืนหนึ่งเมื่อพวกเรานั่งล้อมวงคุยกัน เขาเป็นเด็กเงียบๆ และถูกเพื่อนในชั้นเรียนคนอื่นๆ
รังแกอยู่เสมอ ทุกคืนเขาจะโดนแกล้งสารพัด เขาพยายามฟ้องครู แต่ก็ไม่เป็นผล ไม่มีใครเชื่อเขาเลย แล้วยังไงต่อ ตาถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ สมชายทนไม่ไหว เขากลายเป็นโรคซึมเศร้าอย่างหนัก และในที่สุด เขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงที่นี่ ในห้อง 404 ของเรานี่แหละ พีทพูดจบก็เงียบไป ปล่อยให้ความเงียบและความน่าขนลุกเข้ามาแทนที่ในห้องของเรา เราทุกคนรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวกับเรื่องราวที่ได้ยินมา ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมห้อง 404 ถึงได้มีเรื่องเล่าแปลกๆมาตลอด และตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า วิญญาณของเด็กหนุ่มที่ถูกรังแกจนตายไปเมื่อนานมาแล้ว ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ในห้อง 404 ของเราเอง คืนนั้นเป็นคืนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตการเป็นนักเรียนประจำของฉัน เราทั้งสี่คนนอนไม่หลับ ไม่มีใครกล้าขยับตัวไปไหนเลยแม้แต่น้อย ความเย็นยะเยือกในห้องทวีความรุนแรงมากขึ้น จนเราต้องดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงกันทั้งตัว ตอนนี้เราไม่คิดแล้วว่ามันเป็นแค่ความเย็นของอากาศ แต่มันเป็นความเย็นที่มาจากบางสิ่งบางอย่าง ที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ และเราก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเราอยากจะเห็นมันด้วยตาเปล่าหรือเปล่า เราได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ลอยมาจากมุมห้อง เสียงนั้นเหมือนเสียงสะอื้นไห้ที่แผ่วเบาและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันเป็นเสียงของเด็กหนุ่มที่ร้องไห้โดยไม่มีใครได้ยินมานานแสนนาน เสียงนั้นลอยมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนเรารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างเตียงของเราทุกคน ฉันพยายามหลับตาให้สนิท ภาวนาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่ความฝันที่น่ากลัวเท่านั้น แต่แล้วฉันก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาแตะที่ข้อเท้าของฉันเบาๆ ฉันสะดุ้งสุดตัวลืมตาขึ้นมามอง ในความมืดสลัว ฉันมองเห็นเงาร่างผอมสูง ยืนอยู่ข้างเตียงของฉัน มันยืนนิ่งเงียบ มองมาที่ฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด เงาร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไปในความมืด เหลือไว้เพียงความเย็นยะเยือกที่ยังคงอยู่ในห้องเรา เราทั้งสี่คนไม่รู้ว่าคืนนั้นเราหลับไปตอนไหน รู้แต่ว่าพอตื่นเช้าขึ้นมา พร้อมกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในห้อง พวกเราต่างก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งอก แต่ก็ยังคงความรู้สึกหวาดกลัวและน่าสะเทือนใจติดค้างอยู่ในใจของพวกเราทุกคนอยู่ดี วันถัดมา พวกเราตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อช่วยให้วิญญาณของสมชายไปสู่สุคติ พวกเราปรึกษากันว่าจะทำพิธีเล็กๆ น้อยๆ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา และขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น เราช่วยกันจัดโต๊ะเล็กๆ ในห้อง 404 ของเราเอง โดยมีรูปถ่ายเก่าๆของสมชาย ที่พีทไปค้นหามาได้จากห้องสมุดเก่าของโรงเรียน มาวางไว้กลางโต๊ะ พร้อมกับขนมและน้ำที่เรานำมาถวาย เราจุดธูปและภาวนาขอให้สมชายไปสู่ความสงบสุข ขอให้เขาได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดทรมานที่เคยได้รับมาตลอดชีวิตนักเรียนของเขา พวกเราทุกคนตั้งใจจริงที่จะทำเพื่อเขา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะได้รับรู้ถึงความตั้งใจดีของพวกเรา หลังจากคืนนั้น ห้อง 404 ก็เริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ไม่มีเสียงแปลกๆ ไม่มีเงาร่างผอมสูง และไม่มีความเย็นยะเยือกที่ผิดปกติอีกต่อไป ข้าวของเครื่องใช้ก็ไม่หายไปจากที่เราวางไว้ พวกเราทุกคนรู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่เข้ามาแทนที่ความหวาดกลัวในห้องของเรา ห้อง 404 ไม่ได้เป็นห้องที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่มันยังคงเป็นห้องที่มีเรื่องราวที่น่าเศร้าและน่าสะเทือนใจซ่อนอยู่ภายใน และทุกครั้งที่ฉันมองไปที่มุมห้องที่เคยมีเสียงกระซิบแห่งความเจ็บปวด ฉันก็จะนึกถึงเรื่องราวของสมชายเสมอ เรื่องราวของสมชายและห้อง 404 เป็นบทเรียนให้พวกเราทุกคนว่า การรังแกผู้อื่นนั้นสามารถสร้างความเจ็บปวดที่อยู่เหนือกาลเวลาได้ และความเจ็บปวดเหล่านั้นสามารถทิ้งร่องรอยไว้ในสถานที่และในใจของผู้คนได้นานแสนนาน นับจากวันนั้น ฉันและเพื่อนๆ ก็พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น คอยช่วยเหลือเพื่อนๆที่ถูกรังแก และเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาได้ออกมาพูดถึงความเจ็บปวดที่พวกเขาได้รับ พวกเราไม่ต้องการให้เรื่องราวของสมชายซ้ำรอยกับใครอีกต่อไป การใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนประจำสัตยาบดีของฉันยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติใด ๆ เกิดขึ้นอีก แต่ความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากเมื่อก่อนยังคงอยู่ในใจฉันเสมอ ฉันเดินผ่านทางเดินยาวเหยียดในยามค่ำคืนด้วยความสงบ ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปแล้ว ความเงียบที่เคยน่าขนลุก ตอนนี้กลับกลายเป็นความสงบที่ฉันรู้สึกคุ้นเคย ห้อง 404 ก็ยังคงเป็นห้องพักของเรา แต่ทุกครั้งที่ฉันก้าวเข้าไปในห้อง ฉันก็ยังคงรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากห้องอื่นๆ มันไม่ใช่พลังงานที่น่าหวาดกลัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นพลังงานแห่งความสงบ ที่ยังคงมีร่องรอยของความเศร้าโศกผสมผสานอยู่ภายใน ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง มองเห็นสนามฟุตบอลและป่าทึบที่ทอดไกลออกไปเหมือนเดิม ฉันรู้ว่าสมชายไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แต่เรื่องราวของเขายังคงอยู่กับเราเสมอ และมันจะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิต